สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำเหรียญพระพุทธบาทครับ วัดเขาวงพระจันทร์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ มาให้รับชมกันครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ อืม เดี๋ยวเราดูซูมในกล้องเลยครับ น่าจะชัดกว่า ครับ เนี่ย ในเหรียญนะครับ ขอบก็จะมีขอบสองชั้นนะครับ แล้วมีไข่ปลารอบ เนี่ยรอยพระพุทธบาทครับ นี่เป็นตานะครับ ตรงนี้เขียนพระพุทธบาทวัด เนี่ยเขาวงพระจันทร์ ด้านหลังนะครับ พระราชวรรณเวทีนะครับ เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับ และข้างล่างก็มีภาษาจีนอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขอบตัดกันครับ เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างอีกข้างหนึ่ง นี่ด้านบน ฝากไว้เช่นเคยนะครับ ถ้าชอบนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ในแต่ละวันทุกๆวันครับ และขอขอบคุณนะครับ สำหรับผู้ที่กดติดตามและรับชมคลิปของทางช่องพระเครื่องไทยนะครับ ขอบคุณครับ